เฮ้ย สวัสดีกูหน่อยเฮ้ย ก็สวัสดีทุกคนเลยนะครับ ก็ พวกคุณก็พิมพ์ลงเลยในความคิดเห็นอะไป สวัสดีครับ I Simon เออ พิมพ์ลงไปเลย กูสวัสดีพวกมึงแล้ว พวกมึงก็สวัสดีกูด้วย อ่า วันนี้เราก็จะมาอยู่กับ อยู่กับ เออ รายการของเราแหละ รายการอะไรวะ ลืมนะ เอ่อ ไต่แร้งกับไอม่อนนะครับ เออ ตอนนี้ก็ อี พี ที่สามแล้ว เออ ก็ว่าทำเพลงอะไร กดเข้าไปเลย ตอนนี้เราก็อยู่เดมอนไอวีนะครับ โอ้โห อยู่เดมอนไอวี อยากขึ้นคอนอะ แบบคนกากอย่างผมมันขึ้นไม่ได้หรอกครับ เราจะเล่นตำแหน่งไหนดีอะ งั้นเอาทุกตำแหน่งเลย เออ เราต้องแสดงเป็นตัวอย่างว่าเราต้องเป็นคนเสียสละ เราไม่เห็นแก่ตัว เออ กดดิ โอเค เราได้ตำแหน่งอะไรวะ โอ้ ได้ support โอ้ ตำแหน่งที่คุ้นเคย ร้องไห้เลยกู support เล่นตัวไหนดีวะ support support มีแค่นี้วะ เฮ้ย ทุกคนเราเล่นตัวไหนดี support ไหนวะ มากิงก้า โอ้เล่นมากิงก้ากัน นี่จะไหนวะ โอเค รอเขาเลือกก่อนแล้วกัน รีบรีบอ๋อรีบรีบรีบไปไหน โอ้เล่น ขอมาเลยครับ ขอมาเลย ขอมา ขอมา เล่นตัวอะไร กดไป เราได้ support แล้ว เราไม่เรื่องมาก ขอให้พวกคุณใช่คุณนะ ไม่พูดหยาบ พวกคุณเล่นตรงตำแหน่งและเล่นดีๆด้วย เออ กูเล่น support ให้แล้ว เออ กูเล่นกากก็ไม่ต้องบ่นกูนะ เออ ไม่ ไม่ดิ เราไม่กาก เออ เราไม่กาก เออ อ๋อ วันนี้เราก็ สิบเอ็ดคนแล้วครับ subscribe อ่ะ ภูมิใจ ภูมิใจในตัวเองมาก subscribe สิบเอ็ดแล้วอ่ะ ไม่เชื่อกดเข้าไปดูเลย ช่องกูอ่ะ <laughs> โปรโมทช่องตัวเองด้วย <laughs> เล่นอะไรดีทุกคน เออ กูลืมไปกูคุยกับพวกมึงไม่ได้ช่างแม่ง กูเล่นตัวนี้แล้วกัน ตัวถนัด ตัวปัญญาอ่อน เออ ยังไม่ได้ตัวนี้เลย อยากได้ อยากได้สกินมัน อืม เล่นกายภาพ ใช้กายภาพไปกัน ก็พลังแฝงก็ผมจะไปก๊อต เออ ไม่ใช่ไปก๊อตดิ ไปก๊อป เออ ไปก๊อปของคนอื่นนะ นี่ ใช้ตามผมได้ ตัวนี้ผมไปก๊อปคนอื่นมา ไอเทมก็ประมาณนี้ ไอเทมที่ผมใช้อ่ะ หรือพวกคุณอยากไปก๊อปของของของใครก็ได้ นี่นี่ในนี้มันมีอยู่ กูไปก๊อปของเขามาวะ <laughs> อ๋อไม่ใช่ เฮ้ย ตัวนี้ ตัวนี้อัตรา ตัวนี้ใช้เยอะกว่าวะ ก๊อปเขาแม่งเลย ทำได้ครับ แต่อย่าทำตาม <laughs> มันต่างกับตรงไหนวะ โอเค ฝั่งเขามีตัวอะไรบ้างวะ อืม โอ้หลอดนานจัง โอ้ไป ไปรอดูกันในเกมนะ ไป โอเค ทุกคนวันนี้เราเข้ามาอยู่ในเกมแล้ว เออ เล่น support แน่ ก๊อปเข้ามาเว้ย ยังโหด ยังโหด motherfucker เฮ้ย ตบปากตัวเองแม่ง แน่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  อุ้ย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 แน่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  มึงโดนแล้ว กลับมานี่ เฮ้ย อืมไม่ใช่แนว ขอควรป่าเป็นหน้าที่ของเราเองเพื่อน เฮ้ยนายจะปกป้องป่าของนายเหรอ โอ้โห วิ่งเหมือนพี่ตูน วิ่งเหมือนพี่ตูน โอ้กูจะตายเป็นคนแรกไหมเนี่ย เปิดเกมมาก็เปิดเลยกูอะ ยังโหด มานี่ ไม่ไป เอา first blood first blood เยี่ยม กวนปลา แงบ เฮ้ ถอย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  นี่เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวโดนแน่ เฮ้ยรีบไปไหนวะ
An ally has been defeated.
เอาว่าวเอี้ย อีเหี้ยนะครับไม่ใช่อีอีนั่นนะครับ ผมไม่พูดหยาบครับ ไม่พูดหยาบไม่พูดหยาบตรงไหนวะ โอ้ยไม่ถึงว่ะ ว่าวบ่อยจังวะ ยังว่าวครับไม่ใช่ละยังโหดเป็นยังว่าวแทน โอ้ย ว่าวอีกแล้ว ยังว่าวครับ เฮีย มันมาแล้วมันมากับเสียงเพลง
An enemy has been defeated.
มานี่ไม่ไปไหน เออฮ่าฮ่าฮ่า
An enemy has been defeated.
เฮ้ยเล่นกลางเฮ้ย เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดน ยังว่าวจะโชว์ skill ให้ดู มาแล้วมาแล้ว โอ้ย กูอีกโดนจับ โอ้ยใจเย็น
Ally has been defeated.
ยังว่าวคอถอยตัว โอ้ยว่าวยังว่าวยังอยากจับมันดูด ไอ้ดันป้อมหน่อยสิเพื่อน โอ้ย อะไรมันจะว่าวขนาดนั้นวะ เฮ้ยกูเสียเปรียบเฉยๆ ยังไงกูดึงได้ก่อนนะมึงมึงจะเละแน่ เนตสีขาว
An enemy has been defeated.
แม่งเอ้ยได้ตัวเดียว เฮ้ย วัยรุ่นใจร้อน ตายไปซะ โดนแน่ โดนแน่ ไม่เบาอีกแล้วจัดการมัน เอออย่างนั้นแหละ สับประหลาด ยังเว้าไม่เว้าอีกแล้ว
Has been defeated.
ดันป้อมต่อทุกคน
Your team has destroyed a tower.
มาแล้วมาแล้วเฮ้ยอติยังไม่พร้อม ยังว่าวมาแล้วยังว่าว โอ้โหว่าวจริงๆ แหมเอ้ย เฮ้ย ยังว่าวเปิดอันตีอ่าเอานะแม่เพื่อน ทำงาน ยังว่าว ยังว่าวยังว่าว ยังว่าวยังว่าว จะไปไหน มาดิ เปิดเนตรสีขาวไม่ใช่เนตรแล้ว คนละเนตร
You have defeated an enemy.
โอ้โหสู้สุดชีวิต ยังว่าวทำงาน แงบ ว่าวครับทุกคน เฮ้ย ทำไมมันว่าวบ่อยยังวะ ทุกคนถอยก่อนทุกคน จงไปช่วยเพื่อนเราเร็วเพื่อนเราโดนเติบ โอ้ยมันว่าวอีกแล้วทำไมมันว่าวจัง โอ้ยทำไมมันว่าวบ่อยจังวะ ดึงโอ้ยว่าวอีกแล้ว เอ้ยว่าวว่าวบ่อยยัง เออเจ็บ นี่ มันมาแล้วไอ้นี่แม่งโคตรเกลียดมึงเลย ได้เวลาตกปลา กลัวว่าวอ่ะ มานี่สักหนึ่งตัว เปิดเนตเอาอีกเวนสวยแล้วไง โอ้ย ยังว่าวยังว่าวยังว่าว ยังว่าว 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 ยังว่าวยังว่าวครับยังว่าวโอ้โหทุกคน ยังว่าว เออทุกคนโอ้โห ว่าวจริงๆ
Defeated an enemy.
โอเคเพื่อนเยี่ยมมาก
Destroyed a tower.
แม่งเอ้ยว่าวอีกแล้ว กลับบ้านก่อนดีกว่า เฮ้ยแวนมาช่วยฉันหน่อย เฮ้ย เฮ้ยไปไหน ไปไหน ยังว่าวเลย skill สองอาจใช้ไม่เก่งแต่ skill หนึ่งพี่ชำนาญนะ เฉียบ เบิกเนตแอนงโดน
Your team has destroyed a tower.
เตรียมตัว ฉันจะให้มันว่าว ไม่ว่าวตานี้โดนเอ้ย ไปไหน มานี่ไม่ว่าวต่อไปแล้ว เอ้ดูไว้ยังว่าว เออ ชนะครับยังว่าวไม่ตายด้วยอ่ะยังโหดอ่ะ เฉียบ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อไม่ลืมกระดิ่งเพื่อไม่พลาด อี พี ต่อไปด้วยนะครับ ยังว่าว อี พี นี้ยังว่าว อี พี ต่อไปยังเลยปะฝากคอมเมนต์ด้วยเออยังอะไร อยากให้เล่นเกมอะไรก็คอมเมนต์ลงไปเออ ไป